สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่อากาศ ร้อนระอุครับ40 บวกบวก นะครับผมก็เลยไม่ได้ออกไปต่อนกที่ไหนครับวันนี้ก็เลยแวะนะครับมาเยี่ยมนะครับ ทีมงานทางจังหวัดอุดรธานี นะครับซึ่งท่านไปเยี่ยมผมนะครับเคยไปเอานกกับผมมา1ตัว นะครับก็ ประมาณเกือบจะ2ปีแล้วครับนี่เดือนมิถุนายนนี้ก็จะเข้า2ปี นะครับครบ2ปีแล้วที่ได้ เจอกันนะครับวันนี้ก็ได้มาบ้านท่านแล้วครับ มาดูท่านว่าโอ้โหมาเลยครับอาจารย์มาดูเลยคอนโดนกนะครับ <laughs> ผมก็เลยว่าผมจะมาถ่ายนะครับคอนโดนกเผื่อท่านมีแนวคิดแนวทางยังไงนะครับผมว่าผมดูแล้วคือมันจะประหยัด พื้นที่อยู่ครับพี่น้องครับใช้พื้นที่ไม่เยอะแล้วก็ ทำแบบนี้ก็แขวนนก หรือว่าวางนกได้เยอะเหมือนกัน นะครับผมอาจจะเป็นใครที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวให้ท่านนะครับแนะนำตัวเองเลยนะครับผมนี่แหละครับเจ้าของค่ายสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับผม
อาจารย์ อยู่ตรงไหนครับนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนครับนี่
บ้านจันทร์ครับผม
บ้านจันทร์
บ้านจันทร์ครับข้างๆหนองกึ่งครับผม
ครับ อ๋ออุดรธานี
อุดรธานีครับ
ครับบ้านจันทร์อุดรธานีนั่นเองนะครับอาจารย์หนุ่มนั่นเอง
ครับผม
นะครับซึ่งท่านเคยไป แบ่งนกผมมานะครับเป็นนก
สามกุกครับ
สามกุก
สามกุกห้อยของพ่อควรครับ
ห้อย ครับ ของพ่อควร
ครับผม
นานแล้วครับผมลืมแล้ว ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
<laughs> ยังมีครับน้องครับเพราะครับทำ
ฮะ เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ย
<coughs> ใช่ครับผม
อ๋อเอาเข้าเพาะใช่ไหมครับอาจารย์หนุ่ม
ครับผม
โอ้โห อ๋อนี่
ตัวเมียกำลังฟักอยู่ครับ
ได้สักชุดเลยยังเอามา2ปีอาจารย์
ยังครับเพิ่งหัดเพาะครับเพิ่งหัดเพาะ
ฮะ เหรอ อ๋อเพิ่งเอาเข้าเพาะ
ครับผมเพิ่งเอาเข้าคู่กัน
ก่อนหน้านั้นทำอะไรอยู่ครับนกตัวนี้
ก็แขวนนะครับนะ
แขวนเอาไว้เป็นนกมงคลอ๋อสามบ่อยไหมครับ
เป็นนกมงคลครับผม <coughs> ก็บ่อยครับ
นี่ครับ เป็นนกพ่อควรนะครับ สามกุกห้อยนะท่านไปรับที่บ้านเลยนะครับวันนั้น ไปกับทีมงานของท่าน นะครับโอ้โหอ้าวไม่กวนเขามากครับ เพราะว่าตัวเมียกำลังเข้ารังกกไข่อยู่ครับพี่น้องครับ
<laughs> กำลังกกไข่
นกนี่เยอะจริงๆพี่น้องครับประมาณกี่ตัวครับอาจารย์หนุ่มโดยรวมๆแบบ อาจจะไม่เป็นทางการ
80 กว่าตัวครับ
80 กว่า
ครับผม
โอ้โห
เพราะว่าแขวนรอบบ้านครับ
ยัง ครับ ครับ
ตามต้นไม้
โอ้โหเห็นว่าเพิ่งกลับมาจากจังหวัด
ในบ้าน ก็ยังมี พิจิตรครับ
เพราะว่าผมลืมบอกว่าอาจารย์หนุ่มเป็นคนพิจิตรนะครับเป็นคนจังหวัดพิจิตร
ครับ
นะครับก็เลยกลับบ้านนะครับเพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืนนี้6
ครับ
ทุ่ม
ครับ
เป็นไงมาเห็นน้ำเราเป็นไงอาจารย์
โอ้โหไวจริงๆครับเดินทางวันอาทิตย์แค่วันเดียวครับเนี่ย
ครับ ครับ ถ้ามาพรุ่งนี้เป็นไงเรียบร้อยไหมนี่
น้ำ ผัดเผ็ดครับ นกเขาผัดเผ็ด
ถ้ามาพรุ่งนี้ถ้าไปสัก3 วันนี่เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับอากาศไม่ไหวครับช่วงนี้
คือท่านเนี่ยครับใส่น้ำแบบนี้เลยนะครับนี่ใส่อัดไปจะเป็นกระปุกแบบนี้นะครับ
เนี่ย
นะครับ น้ำนี่แบบ หายไปเลยครับพี่น้องครับดูครับนี่เหลือแค่นี้เอง
อาจารย์ดูเนี่ยดูแค่วันเดียวเนี่ย
ครับถ้าพรุ่งนี้เรียบร้อยครับ
ครับผม
แห้ง นะครับโอ้โห
<laughs> กลับมาแล้วเรียบร้อย
ครับเห็นว่าทีมงานไปต่อนกด้วยวันนี้
ครับผมสั่งให้เอานกลงแล้วครับนะกำลังเดินทางมาน่ะ
โอ้ครับครับครับ
เดี๋ยวก็เห็นครับอาจารย์ทศ
ครับ
เจ้าของนกเรียกกุก นี่ครับอาจารย์นกตัวเมียครับเนี่ย 6-7 ตัว
เห็นบอกว่าที่เนี่ยศูนย์รวมนกตัวเมีย
ครับผมมีทั้งหมด
กี่ตัวนะอาจารย์หนุ่ม
8 ตัวแล้วผมปล่อยไปตัวเหลือ7 ตัวครับเนี่ย
เหลือ7 เป็นนกป่าลอยไหม
ครับ ป่าร้อยครับนกเหยียบพะเนียดทั้งนั้นเลยครับ
โอ้นกเหยียบพะเนียด
อันนี้ก็จะมีครูอ่างเสียงกลางๆ
ตัวนี้เห็นบอกว่าเลี้ยงอย่างดีเลย ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผม
คิดว่าเป็นตัวผู้
ครับ
สุดท้ายอะไรทำอะไรโชว์นะครับ
เอาไข่โชว์ครับ
ไข่โชว์ซะเลย
เนี่ยผมเลี้ยงแล้วก็ศึกษาไงศึกษาดูพวกลายพวกนิ้วพวกอะไรนะแล้วตัวถัดไปนั่นก็จะเป็นอกล่องเทพนม
ครับ ครับ โอ้โหอกร่องเทพนมอีก
ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นค
ครับ อันนี้ก็โชว์เหมือนกัน
รูอ่างครับ
โชว์เรียบร้อยเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
<laughs> คือไข่โชว์นะครับ
<laughs>
นี่
ปล่อยก็ปล่อยไม่ได้เสียดาย
ครับ เสียดายของนะของดีครับ
ครับ อันนี้จะเป็นหมกสับ
โอ้มีหมกซับอีก
ครับอยู่
ปีกฝั่งไหนครับ
ข้างซ้าย
อ๋อข้างซ้าย
ครับผม
ครับตรง
ตรงนี้ครับ
ใต้ปีกเลยใช่ไหม
ไม่อยู่เขาเรียกอะไรนะราหูอมจันทร์เหรอตรงนี้เนี่ย
อ๋อข้างนอกใช่ไหมครับอ๋อครับผมครับผมอันนี้อะไรนะ
เหน็บข้างนอก อันนั้นคูอ่าง
โอ้โหตัวเมียนี่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่
สวยครับและสวยมากนี่ก็คูอ่าง
โอ้โห
ตัวโน้นหลิวตัน
นี่ป่าร้อยนะพี่น้อง
โน้นหลิวตัน
หลิวตันตัวเมียอีก
ครับ ดูนี่โอ้โหคุณหลอกดาวครับอาจารย์ทีแรก
<laughs> คุณหลอกดาว
<laughs> คุณหลอกดาวทีแรกอ่ะ
ผมว่านี่แหละน่าจะซื้อไอ้ที่รังเก็บไข่มาไว้ครับเพื่อที่จะทำขายนะครับไข่ขายไข่นกเขา
<laughs> แต่ แปลกนะอาจารย์ผมเลี้ยงนกเนี่ยสังเกตดูนกผมมันจะไม่ดิ้นนะ
ครับ
เนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเข้ามานี่มันปกติแล้วมันจะอยู่ไม่ได้ล่ะของผมนี่จะนิ่งแทบทุกตัว
ครับ ครับ
เนี่ย
เพราะว่าผมดูการวางนกดิคือมันวางในระดับของคนที่เดินผ่านพอดีครับ
ผมว่าน่าจะใช่เพราะว่าผมทำงานเนี่ย
ครับ
ฝึกทำพะเนี่ยทำอะไรก็จะอยู่เนี่ยคุกคีอยู่กับนกนี้
ครับผมครับผมเพราะว่าบางคนแขวนไว้ที่สูงอย่างเงี้ยครับไว้ชั้น2อย่างเงี้ย ครับดิ้น อ๋อนี่แหละครับนี่แหละครับตัวอีกตัวหนึ่งเนาะ
สตาข้างเดียวกัน
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์แต๋วโอ
โอ้ดีค้รับดีครับทีมงานของท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์แต๋ว
เอาข้าวเหนียวมาส่ง นี่ก็ แปรเกือบร้อยคือกันนก
แต่ขายของอยู่ตอนนี้
<laughs> ยุ่ง
รอสักครู่ สักครู่ตอนเย็นๆแดดร่มลมตกครับค่อยว่ากันครับผมครับผมครับผมโอเคครับโอ้โห ทีมงานท่านเยอะจริงๆครับที่อุดรทีนี้มาดูทีละตัวเดี๋ยวอาจารย์ คือชุดนี้เป็นชุดนกใหม่
นกใหม่ครับอันนั้นนกพิจิตรครับ
อ๋อนกพิจิตร
ครับผมไป เที่ยวหา
ครับ
พ่อกับแม่แล้วเอานกไปต่อได้มา2 ตัว
อ๋อต่อยากไหมทางนู้นอาจารย์
ถามว่ายากไหมมันก็เหมือนกันครับ
เลยเป็นนกทุ่งนาหรือเป็นนกยังไงอ๋อเป็นนกทุ่งนา
นกทุ่งนา ตัวนี้นี่เข้ากันอยู่
ครับ
4 ชั่วโมง
นกทุ่งนาใช่ไหมครับโอ้อยู่แล้วนกทุ่งนาเนี่ยสายทุ่งนา
ครับ เฉลยไอ้เจ้าสอง
มีแบบสายไฟไหม
สายไฟไม่มีครับ
สายไฟพิจิตรนะครับไม่มีเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
ในเมืองไม่มีเนาะ
ครับ
เป็นนกทุ่งนา
ครับ
อันนี้ก็พิจิตรไหมครับนี่
ไม่ครับตัวนี้จะเป็นนกที่บ้านเราครับนกที่อุดร
อ๋อนกอุดร
ครับผมแล้วมีตัวนี้นกเชียงใหม่ นี่
โอ้ตัวนี้ปากสวย
เชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่
ครับผม
ไปยังไงครับผสมมาให้หรือยังไง
เขาส่งมากับพ่อเตี้ยพ่อเตี้ยนี่ก็จะเป็น พ่อของ ช่างเอ๋มาแล้วครับนู่นแล้ว
ครับ ครับผมฮะ
มาแล้วมา
เอ้ามาแล้วครับมาแล้วครับ ปรมาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับนี่แหละนี่แหละมาแล้ว
แท็กซี่มาเลยนะครับ
หมอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นว่าไปต่อนกนะครับไม่ร้อนบ้างหรือไงครับนี่
เหมาแท็กซี่มา
โอ้โห ครับผมเอาเดี๋ยวให้นั่งพักก่อนนะครับเดี๋ยวเป็นลมแดดก่อนนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนเดี๋ยวผมดูนกขออนุญาตดูนกก่อนนะครับให้ท่านที่มาใหม่ได้พักก่อนนะครับ
แล้วมัน
โอ้ตัวนี้ปากสวย
ตัวนี้เป็น เฉลยของ ไอ้บัวเงิน
ครับมันเหมือนจะ ไม่แน่นะอาจจะปากยาวขึ้นกว่านี้ไม่แน่นะครับนกมัน อาจจะ
ถ้าปากขอจะเป็นอย่างนี้อาจารย์นี่
ไอ้บัวเงินก็ได้สองแต้มเมื่อวานเนี่ย
หลิวตันเนี่ย
อ๋อตัวนี้อยู่ตัน
อ๋อไม่ใช่โน่นอยู่
จำนกตัวเองไม่ได้แล้วครับตอนนี้หลงนะครับเพิ่งมาจากพิจิตรครับ
ข้างหลัง
อายุดีหรือยังครับพวกนี้มีเท่าไหร่บ้างกี่เดือนกี่ปีนะครับพวกนี้
แถวบนอาจจะมี6 เดือนแล้วก็3 ตัวริมนั่นเพิ่ง
ครับ
ได้เดือนกว่า
ครับ พอมาโซนนี้คือนกอุดรแล้วเนาะอาจารย์หนุ่ม
ครับผม
ครับ เป็นนกอุดรเรียบร้อยแล้วนะครับ โซนนี้ ครับ ผมสังเกตเห็นมีแต่กรงเหล็กล้วนๆเลยอาจารย์หนุ่มทำไมไม่เห็นกรงไม้เลยอาจารย์
ไม่ไหวครับกรงไม้เรียบร้อยหมดแล้วครับนั่นกรงไม้ผมให้
ฮะ
อาจารย์วีไปหมดแล้วครับหนู
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
กัด <laughs> หนูเข้าเรียบร้อยครับอาจารย์
อ๋อหนู นะครับหนูเข้ากินใช่ไหมครับ ครับเพราะว่า หนึ่งวางกรงวางแบบนี้กับพื้นครับก็อันตรายเหมือนกันหนูมันขึ้นได้อยู่แล้วครับ
ไม่ครับหนูตอนที่ผมเอากรงไม้มาผมทำราวแขวนนะ
ใช่ไหม
แขวนไม่ได้ติดพื้นเลยครับ
เลย
ครับ
ครับแล้วมันมาตามไม้ทีนี้
มันตายราวมา
ครับ นะครับนี่โอ้เยอะครับ เฉพาะ ในคอนโดนี่ก็ไม่ไหวแล้วครับนกดูไม่หมดแล้วครับ แล้วก็ข้างบนอีกเยอะแยะนะครับร่วม80กว่าชีวิตครับ ถ้าเป็นหมอลำก็ตั้งได้หนึ่งคณะนะครับหมอลำใหญ่นะครับ
เปิดรับได้สองงานคุณแล้ว
<laughs> ทำเป็น
เท่งแห่เท่งอะไร
นะครับป๋าทศบอกว่าได้ทำเป็น2วงใหญ่ได้เลยนะครับมา
เนี่ยตัวนี้เอานกต่อไปแลกเข้ามาอาจารย์
โอ้โห ครับ ยังไงนะครับ
ตัวนี้เอานกต่อไปแลกเข้ามา ที่ว่าริวตันปากขอ
เอานกลงจากรถหรือยังนะครับนี่
เอาลงมาแล้วครับแต่ไอชุดหนึ่งก็อยู่บนต้นไม้
โอ้อยู่บนต้นไม้
ของใครอ่ะ
นกมัน
ก็หวังอยู่เนาะหวังแต้มอยู่
กำลังจะสู้กันอยู่นก
มันกำลังจะสู้กัน เดี๋ยวผมตามออกไปเล่นด้วย
นกหมานนกหมาน
ไปเล่นป่าด้วยนะครับไปดูสถานที่ที่อุดร
นกหมาน นกหมาน
ฮิตต่อกันเหลือเกินก็คือ
สนามม้า
สนามม้า
สนามม้าอาจารย์ยังไม่เคยเห็น
นะครับ ผมยังไม่เคยเห็นแต่ผมรู้นะว่าสนามม้านี่เป็นบริเวณที่เซียนนกอุดรเนี่ย
สนามม้า ครับผม
ต้องผ่านกัน
เพราะว่า
หลายคน
บ่อนั้นมันเป็นต่อครับอาจารย์สนามม้านกถ้าได้มาแล้ว ทุกตัวครับเป็นต่อทุกตัว
ครับ วันนี้จะมีแต้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้สักแต้มใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้เพิ่งเจอ
มันต้องคือมันเหนียวอยู่แล้วครับคนเล่นเยอะครับแน่นอนแต่ว่าถ้าได้วันนี้ก็ เหนียวใช่ไหมพ่อ
ครับผมเพิ่งขึ้นมานี่ก็โทรไปตามกันมาเลย
เรียบร้อยอย่างนี้ ครับตอนแรกผมบอกอาจารย์หนุ่มว่าอย่าเพิ่งโทรให้ท่านสนุกก่อนนะครับสนุกกับแดดก่อนนะครับ
ไม่ได้ <laughs> ดูหน้า
ดูหน้าที่ครับ
เอายังไงเรา
หน้านี่เขียวเขียวนะครับผม
ดูหน้าดูหน้า
เอานกขึ้นต้นไม้แล้วเอายังไงเราทีนี้
ดูครับ
มีอ่างสองสามครั้ง
ครับใช้กรงเหล็กหมดเลยนะครับเพราะว่าหนูเป็นพิษทำพิษครับ กัดกรงไม้หมดเลยเนาะอาจารย์หนุ่มเนาะ
ครับ ไม่ไหวครับถ้าไม่ใช้กรงแบบนี้ไม่อยู่ไม่ได้
นี่ ครับ ครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับบ้านท่านไหนนะครับอาจารย์ท่านไหนมีหนูเยอะ ถ้าไม่อยากฆ่าเขาก็ใช้กรงแบบนี้ได้เลย ให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์หนุ่มนี่ถ้ากันหนูนี่
100% ครับ
100% เลยนะครับเข้าไม่ได้กัดไม่ได้ด้วย
กันได้ยันนกกระจอก
ครับใช่ครับดูนี่ครับเข้า
อาจารย์แหลมมาด้วยเหรออาจารย์
อาจารย์แหลมไม่มาครับอาจารย์แหลมนะครับ
บอก ไม่ไหว
กำลังอบผิวอยู่นะครับ กำลังฟื้นฟูผิวอันนี้คืออะไรครับนี่อาจารย์หนุ่มตัวนี้
ตัวนี้อ่างตลอดครับ
ฮะ
ตัวนี้เป็นครูอ่างตลอด
อ่างตลอดใช่ไหมครับ นกดูครับถ่ายขน
ถ่ายขนหมดครับช่วงนี้
นก เอาตัวนี้ขยับมาใส่กับ
ตัวนี้แหละที่ว่าครูก้อม
ครับ โอ้มันไม่คูครับ
ไม่ครู
มันก้อมไปแล้วครับมันไม่คูเลย
มัน
นะครับ เอาฟังครูอ่างตลอดนะครับ โอ้โหดูครับครูเสร็จ นะครับเอาแล้วครับเอาว่ามา
นึกว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ท่านไหนท่านไหน
ขอโอ้คง
แป๊บเดียวนะอาจารย์ดูนกก็หอบ
ครับคงจะคูยากแล้วครับถ้าเป็นแบบนี้อาการแบบนี้นะครับ เนี่ยครับมันร้อนเกินครับพี่น้องครับ ดูนะครับ เอาครับเป็นทุกตัวแล้วครับนกอ่ะ ครับตอนนี้ถ้าแถวผมคือต้องฉีดน้ำนะครับนี่ ไม่งั้นไม่ไหว โอ้ ตัวนี้เสียงเล็กครับ
เสี้ยนสอบัวแต้ม
ครบหมดเลย
ริว เฟือง อ่างพร้อม
ครับต้องมาช่วงเช้าครับนกถึงจะได้ดูทุกตัว โอ้ป่าแตกแล้วครับทีนี้ ครับ
อ่าง
โอ้โหดูไม่หมดแล้วครับ ดูไม่หมดดูไม่หมดเยอะจริงๆนะครับก็ ให้ ป่าทศเอาตรงนี้แหละครับไปใส่พะเนียดได้เลยนะครับมันเยอะเกิน
อาจารย์ฟังเสียงสามกุกตัว
<laughs> ไม่ต้องได้เลี้ยงนาน ฮะ มีสามกุกเต็มไหมครับหรือห้อย
ห้อยครับ
อ๋อห้อย โอ้โหดูไม่หมดครับพี่น้องครับ
อาจารย์ครับมันไม่เหมือนไอ้ที่เราเลี้ยงมากับมือ
ครับ
คนอื่นให้นี่ก็ภูมิใจอยู่แต่มันสู้เราเลี้ยงเอา
สู้เราเลี้ยงเราไม่ได้เนาะป่าเนาะ
ครับ
ไม่ตอนแรกผมว่าจะให้ตัวนั้นอ่ะ
ครับ
ผ้าแดงน่ะที่แรกอ่ะ เลยพอเห็นพูดอย่างนี้ผมไม่ให้เลยนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ๋อตอนแรกว่าจะให้แล้ว
ครับผมเพราะมันเป็นสองกุกเรียกกุก
ผมเปลี่ยนคำพูดใหม่ก็ได้
โอ้ เปลี่ยนคำพูดไป
มัน
<laughs> ตอนนี้ไม่ให้แล้วหมดสิทธิ์แล้ว
เป็นสองกุกเรียกกุกนะพี่ นะ
ผม
สองกุกเรียกกุกคู่กุกไหมครับ
ผมชอบครับผมชอบครับ
โอ
แต่ค้ รูนี่ผมยังไม่ได้ฟังแต่ว่าเมื่อเช้านี้ผมได้ยิน มันเรียกกุกอยู่
ผมชอบลูกที่
ครับ ปลาทอดนี่ท่านจะชอบนกเรียกกุกครับเพราะท่านว่า
มีความหมาย
ไม่สนครับเน้นหมันอย่างเดียวนะครับ
<laughs>
ตัวนี้สามห้อยเนาะ
ครับผมเสียงใหญ่
จาหนุ่ม เสียงใหญ่เมื่อกี้มันคูอยู่เมื่อกี้นี่ได้ยินอยู่ครับแวบแววแวว
อันนี้ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นสามเหมือนกันแต่ว่า ขึ้นต้นไม้จะขันสามถ้าแขวนอยู่อย่างนี้ไม่มีสาม
อ๋อ ไม่มีสามเลยสองเต็ม
ครับผม สองเต็ม
ครับ
แล้วเราไม่มีเซเว่นเหรอ
โอ้โห
เซเว่นเหรอครับ
ครับวันนี้ก็ทีมงานอุดรมาเจอแน่นอนแล้วครับวันนี้เต็มเลยวันนี้
เซเว่นพี่ไปซื้ออะไร
เบียร์
นะครับโอ้โห
ฮะ
อ่ะ
เบียร์เย็นๆไหม
เดี๋ยวค่อย
นะตรงนู้นนะตรงทางโค้ง
ลุยกันต่อนะครับ วันนี้อาจจะได้ไปต่อนกคอนเย็นนี่กับทีมงานอุดรนะครับผมนี่
ครับ
ไม่รู้อะเพราะว่า ป๋าท่านยังเอานกไว้ที่ต้นไม้อยู่เลย นะครับได้บอกนกกระปูดไว้หรือยังป๋าว่าอย่ามายุ่งนะบอกหรือยังครับ
เอาเลย
เข้าเลย <laughs> บอกให้เข้าเลย
ทั้งแมวทั้งนกกระว่าเขาปูน เขาสองข้างเลย
มันยืนนิ่ง
ไป
โอ้ยืนแบบนี้เลย
อันนี้
ครับหัวยังอยู่อยู่นะหัว ยังอยู่อยู่
จะเป็นนกพ่อบาน
โอ้ได้นกกระบาลมาตัวหนึ่ง
ตัวนี้แหละที่อาจารย์ว่าเคยได้ไปถ่ายคลิป
โอ้ ครับ ท่านยังไงถึงให้ <laughs> หรือว่าไปเหมากงท่านมาเยอะเหลือเกินเลยท่านเลยให้
ก็
โอ้โห
ขอซื้อ ท่านมา
ต่อออกต่อยังครับนี่
เฉลยเยอะแล้วครับ
โอ้เฉลยเยอะแล้วใช่ไหม
ครับผมตอนนี้มันถ่ายขนจะเต็มแล้วครับนะ
ครับ
ตัวนี้จะถ่ายขนก่อนเขา
ครับนกพระบาลก็สวยๆอยู่ 2-3 ตัวอยู่ครับ
อันนี้เป็นนกดองเขา
อ๋อ
นกพ่อดอง
ครับครับครับ
แต่นกต่อหลักผมจะอยู่ด้านในนกต่อหลักจะอยู่ในบ้าน
ครับครับครับ อันนี้นกเขาสวนกวางนะครับทางนู่นแหละนะครับ
ครับ
โอ้สวยครับ ใกล้ใกล้สุดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมตัวนี้ใกล้สุดละ
ครับ เพราะว่าดูหางข้างล่างออกมาใกล้แล้วครับเนี่ย ครับประมาณนิ้วหนึ่งนะครับนิ้วหนึ่งอี
ครับผม ใกล้แล้วล่ะ
กนิ้วครึ่ง ออกมานิ้วหนึ่งอีกนิ้วครึ่งครับก็จะครบ2
<laughs>
นิ้วนะครับ
แต่ถ้าตัวเด่นที่ว่าพี่ทศพูดถึงก็คือจะเป็นตัว91ตัวนี้
โอ้ครับครับครับ
เจ้า 91
ครับ เจ้า91นะครับ ตัวนี้เป็นนกหมาน
ครับผมอาจารย์สังเกตดูไอ้ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ สนับปีกเป็นเกล็ดอะไรเกล็ดปลาเข่งอ่ะ
อ๋อที่ผมเพิ่งทำคลิปไป
ดู ใช่ใช่นั่นแหละ
ใช่ไหมครับนี่ครับเกล็ดปลาเข็งนะครับหรือที่ผมเรียกว่าสนับปีกมันแตกแตกไปตัวนี้เกล็ดปลาเข็งเลยเนาะ
เห็นไหม ครับผม
ใช่ครับนี่ เยอะมากครับ มีความหมานแน่นอนเนาะอาจารย์เนาะตัวนี้การันตีได้เลย
ครับ
นะครับ
แล้วลูกเล่นเยอะคารมจัดจ้าน
ครับ นี่เกล็ดปลาเข็งนะครับ มันจะแตกปลายแบบนี้จะถึงถ่ายคุณก็ช่างโอ้จะคูแล้วครับ เห็นนก
ครูครับ
ครับเอาว่ามาไอ้หนู
หลิวตันปากขอ
เอามีหลิวตันปากคออีก
นี่
ตัวนี้เป็นนก อุดรไหมอาจารย์
ไม่ครับนกตัวนี้เป็นนกนครสวรรค์
อ๋อ นกของป่าทศใช่ไหมนี่
ไม่ครับนกผม
อ๋อ
ตัวที่ผมได้มา3 ตัวแล้ว
อ๋อที่คุยกันมานานนอกรอบ
ผมให้พี่ อาจารย์แต๋วไปตัวแล้วก็อาจารย์ทศไปตัว
ครับ ครับเหลือไว้ตัวเดียว
เหลือไว้ตัวเดียวแต่ของอาจารย์ทศไปแล้ว
ครับ ครับไปไหนล่ะครับ
มดแดง
เอามาแดงเอาไปชิมแล้ว
<laughs> หลังจากที่อาจารย์มาถ่ายคลิป
อ๋อครับ
วันรุ่งขึ้นอาจารย์ทศ
เอาออกต่อ
เอาออกต่อ
มดแดง เอาไปทำก้อยซะแล้วนะครับ นี่ครับจริงๆมันจะคูแล้วครับพี่น้องครับมันตกใจผมไม่เฉย เนาะอันนี้คือเกล็ดปลาเข็งนะครับหรือเกล็ดปลาหมอนั่นเองนะครับภาคกลางเรียกเกล็ดปลาหมอ
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ นกที่ปลดระวาง
นครสวรรค์นะครับนี่ นกไทยนะครับ
มาลูกมา โด
ตัวนี้หลิวตันปากขอนะครับ นี่โอ้ดูไม่หมดหรอกครับถ้าจะดูนี่แบบชัดเจนเนี่ย
อันนี้เจ้าขุนพันธ์นกหลัก
นะครับ
แต่ว่าปลดระวางแล้ว
เอาปลดระวางแล้ว
ครับผม
กี่ปีล่ะอาจารย์เล่นมากี่ปีแล้วถึงได้ปลดระวางมัน
หลายปีแล้วครับตอนนี้เขาเห็นเราเขาก็ เหมือนอย่างกับพ่อทองม้วนว่า
ครับ
พอเราเดินมาปุ๊บมันจะทักเลยว่ามาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
เอาตัวนี้ได้ไหมครับตัวนี้ ครับ คือมันจะเริ่มเล่นคนใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่เริ่มครับเล่นไปแล้วครับ
ไม่ตอนแรกๆที่มันจะหยุดนะใช่ไหมครับตอนที่
ครับ
หรือมันยังไม่เล่นพักเฉยๆหรือว่ายังไงครับ ตัวนี้
มันผมพักมัน
อ๋อพัก
ครับผม
พอพักเสร็จมันเล่นคนเลยใช่ไหมทีนี้
เล่นผมเห็นเล่นคนแล้วผมเลยพักไง
ครับ
เวลาผมได้ยินเสียงผมเนี่ยผมนั่งทำงานอยู่ข้างนอกเนี่ยพอเรียก ขุนพันธ์เขาจะเนี่ยเขาจะอย่างนี้เลย
ครับเป็นนกที่ไหนครับนี่เป็นนก
นก สนามม้าครับ
อ๋อนกสนามม้าที่ป๋าต่ออยู่ตอนนี้นะ
ครับผมใช่
โอ้โหเป็นตัวแบบนี้เอง นะครับนกสนามม้านะครับ
<laughs> แต่ตัวนี้จะเป็นนกแถวพิบูลรักษ์
อ๋อเหลียวตันปากขอ
ครับผม
ครับผมโอ้โหนี่เดี๋ยวมาดูตัวที่เป็นนกสนามม้าก่อนนะครับก่อนที่เราลงจะไปลุยงานกันนะครับ
สู้ไม่ถอยครับตัวนี้
เพราะว่า ป๋าเรา
แขวน
แกใส่ไว้อยู่ครับตอนนี้นะครับผมต้องไปรอดูว่าจะเป็นนกแก่ป่าหรือเปล่านะครับแดงล้วนหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้เฝ้าดิ
ไว้
ไฟแดงมดแดงนุ่ม
ทั้งแดงทั้งตัวในนกต่อแล้วก็แดงติดพะเนียดไม่ไหวนะครับป๋า
ม้อยแดงไปเสร็จ ทั้งเหลียวทั้งมดแดง
เออ
ยังไม่ตายอยู่ม้อยแดง
ครับผมครับผม โอ้โหนี่นกสนามม้าอันนี้ดิวตัน นะครับ
ปากขอ
เป็นนกทางอำเภอพิบูลนะครับอุดรนี่แหละเนาะ
ครับผม
ครับดิวตันป่าขอด้วยนะครับ อันนี้เข้าพะเนียดหรือยังครับหรือยังไม่เข้าหรือไม่เอาเข้าพะเนียด
ไม่ครับไม่ได้เอาเข้าพะเนียด
เอาไว้เป็นนกมงคลเนาะ
ครับ เอานกต่อ
ครับ
อาจารย์ปากเก้าเราอยากได้นกต่อไงผมก็เลยนกต่อไปแลกมา
ครับ มีเยอะแยะครับนกต่อนะแต่ถ้านกที่หายากไม่ต้องเอาออกต่อพี่น้องครับเผื่อมันพลาดมามันไม่คุ้มครับพี่น้องครับเสียดายของ
ครับ ครับ
นะครับเนาะสำหรับสายมงคลนะครับผมโอ้โหไม่ไหวแล้วครับผม ดูไม่หมดครับ
โอ้
นะ
โหร้อนจริงๆ
ครับก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพอเดี๋ยว มาดูแบบทีละน้อยๆอย่างนี้นะครับจะได้มาบ่อยถ้าดูหมดแล้วมันจะไม่ได้มาอีก <laughs> นะครับเอาครับก็เอาไว้ประมาณนี้เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันดีเช่นเคยและสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับจับกับเจ้าของค่ายนะครับอาจารย์หนุ่ม
ครับ
อุดรนะครับบ้านจันทร์นะครับผม
ครับผม ครับผม
ไปก่อนครับผมสวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ป๋านะครับผมเดี๋ยวจะตามไปดูนกที่ต้นไม้นะครับ
อาจารย์วีครับ <laughs>